นอนอืด ไม่มีศรัทธานั้นอาการอันบัณฑิตพึงเกลียด กุสีตังหีนะวีริยัง จมอยู่ ด้วยอาการอันบัณฑิตพึงเกลียด กุสีตัง ขอแปลว่าคนเกียจคร้าน คนไม่มีศรัทธา มาอยู่วัดอยู่วาก็นอนอืด อยู่บ้านก็นอนอืด ไม่มีศรัทธาไม่เชื่อมั่นเข้าไปในพระรัตนตรัย เป็นคนปราศจากความศรัทธา เป็นคนเกียจคร้านเช่นนี้แล้วล่ะก็ บัณฑิตเกียรตินัก ท่านถึงได้แปลว่ากุสีตัง ผู้จมอยู่ด้วยอาการอันบัณฑิตพึงเกลียด คนมีปัญญาเกลียดนักคนเกลียดคร้าน แต่ชอบสรรเสริญนิยมคนขยัน คนหมั่นขยันคนเพียร คนมีศรัทธาเลื่อมใสนั่น เป็นที่ชอบของนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย คนเกียจคร้านเป็นไม่ชอบ โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง สังวรคาถา วันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2497